หนาวมาไวมากถักไม่ทันชอบลายไหนก็จัดไปเลยจ้า อันนี้คือไหมพรมสามพายเส้นเล็กนะคะ เป็นไหมพรมบ้านเรานะ ให้คิวเขาบ้างเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ <laughs> คุณสมบัติเด่นของเขาก็คือเรื่องสีสันนะคะ สีสันเขาจะสดใสมากประมาณ
ปริ
เจ็ดสิบห้ากรัมสามพายเส้นขนาด หนึ่ง มิล ส่วนใหญ่ป้าเอาไว้ถักหมวกถักกระเป๋าอะทุกคนเพราะว่าเขาจะอยู่ทรงนิดนึง ความนุ่มเขาจะสู้คอตตอนนมไม่ได้นะ แต่ว่าความอยู่ทรงจะดีกว่านะคะ
นะ
ขนาดเส้นเขาจะเล็กกว่าเส้นสี่พายนะนี่อันนี้เทียบกับเส้นสี่พาย ถ้าสองเส้นควบน่ะจะพอดีกับเส้นสี่พาย แต่พอเราเอาไปถักแทนเส้นสี่พายเขาจะมีความฟูนิดนึง เพราะว่าเราใช้สองเส้นนะจาก pattern ลายหมวกพระที่ป้าใช้ถักจากคอตตอนนมสี่พายนะคะ
ค่ะ
พอมาใช้ไหมสามพายสองเส้นควบ เราจะลดหลักไปหลักนึงนะคะ ถ้าเป็นคอตตอนนมก็จะขึ้นต้นที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นไหมสามพายสองเส้นควบเนี่ยขึ้นต้นสิบสามถึงยี่สิบสี่
ยี่
หลักค่ะ ไหมเขามีความฟูกว่า เขาจะได้หลักที่ใหญ่กว่าค่ะ แล้วจาก pattern นี้นะคะ พอขยายได้ความกว้างของตัวหมวกแล้วเนี่ย ตรงส่วนของลายเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นลายอื่นได้ด้วยนะคะ แบบลายแบบนี้หรือว่าลายเกลียวก็ได้นะคะ ใช้เข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์ ถ้าเวลาป้าจะเอาไปถักหมวกที่ต้องมีปีกแล้วก็กระเป๋าที่ต้องให้อยู่ทรงป้าก็จะใช้สามเส้นควบค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ สนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า ป้าสั่งให้ทุกคนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันผิดกฎ TikTok ลองดูวิดีโอที่เขาสอนว่าซื้อของ TikTok ทำยังไงนะคะ แล้วก็มาลองกดดูจ้า ป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้มันสะดวกสบายเข้าที่ลิงก์แล้วมันจะตรงเข้าไปที่ร้านเลยจ้า